สวัสดีครับผม ZPU นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ config นะครับของ ZPU HUB นะครับเป็น Auto Farm Cash นะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่ง เวอร์ชันที่แล้วเนี่ยคือ มันจะเป็นการใช้ของ main หลักนะครับก็คือมีฟังก์ชันครบทุกอย่างนะครับแต่คราวนี้ก็คือผมจะทำแยกออกมานะครับเนื่องจากว่ามันปนกันมั่วไปหมดเลยนะครับก็เลยอยากทำแยกเพราะแบบ อะไรมันปนกันมั่วนะครับ มั่วก็คือแบบเวลาผมเขียนสคริปต์แยก config ทีนึงเนี่ยเวลาจะแก้ไขปัญหาที่ทุกคน report มาเนี่ย มันยากมากเลยนะครับ ซึ่งก็จะมารีวิวนะครับ สคริปต์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอดูสคริปต์ว่างๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมใช้ config ล้วนๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้นะครับ ขอปิดแท็บ สคริปต์1สคริปต์2ไปก่อนนะครับ นี่คือสคริปต์ว่างๆก็คือเป็นประมาณนี้นะครับหน้าต่าง UI นะเพิ่งมันเป็นตัวแยกใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าตัวเต็มเนี่ยคือผมไม่อยากจะเอามานะครับ นะก็ ถามว่า ถ้า run config จะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม แล้วก็มันจะ hop serve อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าบริการทำแบบ auto แบบ AFK ทำไง ก็คือเราเอา config นี่มาใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะครับ config เนี่ยเอายังไงก็ตรงนี้ชื่อเมนู ZPU ครับ config ช่อง config copy ตรงนี้เลยนะ support X ต่อแล้วนะครับหลังจากที่มีการ test มาเนาะแต่ก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำใช้ Krnl เหมือนเดิมนะ <laughs> นะครับก็ เข้ามาที่ไฟล์นะครับตัว run ของเราเนาะก็หาช่อง auto execute ให้ได้นะครับ สร้าง new ครับก็แท็กโด นี่ครับแล้วก็ copy มานะครับ วางไปเลย ก็เซฟนะครับ แล้วก็สคริปต์เนี่ยกด option นะครับกด option แล้วก็กดนี่ auto อันนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แบบ auto เนาะ นะครับ ซึ่งเราต้องรอ4วิแล้วก็มันจะ run UI ให้นะเพราะว่าถ้าหากผมไม่ใส่ delay 4วิเนี่ย UI มันจะไม่ reload ให้เรานะครับซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ย ใช้การไม่ได้นะเพราะมันจะไม่โหลด UI ให้เรานะครับ นะครับ ถึงไม่จำเป็นต้องใช้ UI เพราะมันเป็นคำสั่ง config อยู่แล้ว แต่ก็แนะนำว่า UI น่าจะดีกว่านะครับไม่ได้ยินเสียงเงินนะครับ นี่คือเราปล้นอยู่นะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องมารีวิวใหม่นะครับ คืออย่างนี้ครับผม คือผมเนี่ยได้ทำการพัฒนาตัวใหม่ขึ้นมานะ เป็นสคริปต์ที่เรียกว่าconfig the new version นะครับ ซึ่งมันหมายถึงอะไร มันหมายถึง new version ใหม่ของ config นี้ครับ ก็คือจะเป็นหน้าต่างที่ UI ทำแยกออกมา ความเร็วกว่ารอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยช้ามากเลยนะผมนะ แต่รอบนี้ใช้เวลาเพียง 5 วิกับทุกขั้นตอนนะครับ บวก delay ไปด้วยนะ 5 วิกับทุกขั้นตอนนะครับ เนี่ย delay 4บวก5ก็เป็น 9 นะครับ 9 วิ ทุกอย่างดำเนินการใน 9 วิ หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ไหมนะครับ และใช้ง่ายๆนะครับ พวก Krnl Electron เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ แค่มีแค่ 3 มีแค่ 2 ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับ ส่วน Electron เนี่ย คือใช้ได้ก็จริง แต่ก็มึงจะใช้เลยมึงอะนะครับแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ย คือแบบ สัตว์เอ้ย แม่งฟาร์มเป็นชั่วโมงแล้วตังค์จะเยอะแค่ไหนกันเชียวนะ ลบทิ้งนะครับ เข้ามาไฟล์ตัวรันเราแล้วก็ลบในตัวไฟล์ config ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟล์ไปนะครับ แค่นี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นแค่รอบนี้แล้วก็รอบต่อไปจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นการจบ config แล้วนะ ถ้าอยากใส่ก็ใส่แบบเดิมนะครับ เห็นไหมเนี่ย ตามเพิ่มรัวๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็รอให้มันกลับมาเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นการหยุดเนาะนะครับ จริงเนี่ยโลโก้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ โลตรงเลือกตัวละครยังไม่ขึ้นเลยแม่งก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยนะครับ แค่นี้ก็มีตังค์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเอาสคริปต์หลักมาแป๊บนึง นี่คือสคริปต์หลักนะครับ ชึบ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 นี่สคริปต์หลักเลยนะครับ เปิด anti FK แล้วก็ขอไหน teleport ไป airport นิดนึงนะครับ โอ้รถคันนี้แพงจังนะครับ ก็สวัสดีก็สวัสดีครับนะครับ บ๊ายบาย ลิงก์ Discord ก็อยู่ตรง description นะครับ ใครที่สนใจสคริปต์ตัวนี้ครับ เป็นสคริปต์ฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ของฟรีแน่นอนนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย